ไม่ต้องเสียเวลาตั้งท่าตั้งจิตตั้งใจตั้งดูตั้งรู้ตั้งเห็นอะไรมันเยอะแยะ ไม่ต้องไปเสียเวลาตั้งอย่างนั้นเลยลูก ไม่เกี่ยวไปเลยลูกไม่เกี่ยวเองเลยอ่ะ อะไรๆก็ไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะได้สรุปลงสู่เนื้อหาของความไม่ยึดติดจริงๆ แบบไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยพร้อมกันไปไม่ต้องแยกนะไม่ต้องแยกไม่เกี่ยวจากสรรพสิ่งด้วยลูก อย่างตื่นก็ไม่เกี่ยวก็ตื่นไปด้วยกันเลยนั่นแหละลูก ไม่ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่ไปด้วยกันเลยไม่ต้องไปแยก นิพพานจากสังสารวัฏไม่ต้องไปแยก ถ้าไปแยกแล้วมันไม่ล้างกันหรอกนะ มันจะได้ล้างกัน ไม่ต้องไปแยกตื่นออกจากไม่เกี่ยวไม่ต้องไปแยกไม่เกี่ยวออกจากตื่น ตื่นไปแบบไม่เกี่ยวนั่นแหละลูก แต่ก็ตื่น เพราะว่ามันเป็นกำลังมันเป็นรูปภาพในการโปรดอยู่แล้วนี่ ความตื่นความโพล่ง ความเจิดจ้าเนี่ยมันเป็นกำลังในการโปรดอยู่แล้วลูก ไม่ต้องไปแยกออกจากกันเลยแต่มันพร้อมกันไป ตื่นไปแบบไม่เกี่ยวนั่นแหละลูกโพล่งไปแบบไม่เกี่ยวกับโพล่งอ่ะแหละ โพล่งก็ไม่เกี่ยวกับโพล่งเองตื่นก็ไม่เกี่ยวกับตื่นเองพร้อมกันไปแบบนี้ จิตมีก็แบบไม่เกี่ยวอ่ะ ไปแบบไม่เกี่ยวนั่นแหละลูก มีก็ไม่เกี่ยวไม่มีก็ไม่เกี่ยว ถึงจะมีจิตก็มีแบบไม่เกี่ยวนั่นแหละลูกไม่ต้องไปแยก นะไม่ต้องไปแยกอะไรเลยพร้อมกันไปมันจะได้เป็นเนื้อหาที่มัน เรียกว่านิพพานกับสังสารวัฏล้างกันไปเลย นิพพานล้างสังสารวัฏพร้อมกันไปเลยไม่ต้องไปแยกนิพพานจากสังสารวัฏไม่ต้องไปแยกสังสารวัฏจากนิพพาน ไม่ต้องไปแยกติดออกจากหลุดไม่ต้องไปแยกหลุดออกจากติด แบบไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลย ติดก็ไม่เกี่ยวกับติดหลุดก็ไม่เกี่ยวกับหลุด มันจะได้ ล้างพองไปเลย ล้างตัวแบ่งแยกนั่นแหละล้างไอ้ทิฏฐิแบ่งแยกโมหะแบ่งแยกอะไรทั้งหลายนั่นแหละ เนี่ยคำว่าทุกอย่างตื่นของเธอ ตื่นนี่คือทุกอย่างได้ตื่น ตื่นก็ไม่เกี่ยวกับตื่นเองพร้อมกันไปอย่างนี้นะ อนุภาพในการจบช่วยสังสารวัฏอนุภาพในการสมุจเฉทช่วย ดับล้างช่วยว่างล้างช่วยมันจะเป็นไปเองทั้งหมดเลย แต่ถ้าตื่นแค่ตื่นเนี่ยมันเป็นเพราะเป็นภูมิอยู่นะ ตื่นก็ไม่เกี่ยวกับตื่นไปด้วยกันเลยลูกพร่องก็ไม่เกี่ยวกับพร่องไปด้วยกันเลย แล้วมันจะกลายเป็นไม่มีขอบเขตจากตื่นจากพร่องไปเอง แต่ถ้าทรงตื่นถ้าทรงพ่อมันก็เป็นเพราะเป็นภูมิโปรดสัตว์ไม่ได้หรอก เป็นเพราะเป็นภูมิอยู่มันโปรดได้ไง การโปรดเนี่ยมันต้องดับล้างว่างล้างกันไปเลย ไร้ร่องรอยล้างกันไปเลยเหรอโปรด มันไม่ใช่ลักษณะอะไรกับอะไร ต่อให้ตื่นขนาดไหนก็มันก็ไม่เกี่ยวกับตื่นไปด้วยกัน ตื่นไม่เกี่ยวกับตื่นเองพร่องก็ไม่เกี่ยวกับพร่องเอง ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยลูก พร้อมกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ดีๆนะไม่มีเยอะ ที่มันมีเยอะเพราะว่าวิบากทางทิฏฐิมันเยอะ วิบากทางความเห็นความหมายมันเยอะ วิบากในญาณทัศนะมันเยอะ ที่มันมีเยอะเพราะวิบากมันเยอะ แต่เนื้อหามันไม่มีอะไรเยอะแม้นิดเดียวก็ยังไม่ใช่ตรงนิดเลย หน่อยเดียวก็ยังไม่ใช่ตรงหน่อยเลย ตื่นก็ไม่เกี่ยวกับตื่นเองเลยลูกนั่นแหละ ตื่นนอกตื่นในตื่นน้อยตื่นมากก็ไม่ยกเว้น ไม่จำกัดจำเกีย ตื่นก็ไม่เกี่ยวกับตื่นเองเลยก็เรียบร้อยแล้วไม่เอาตื่นมาทำเป็นเพราะเป็นภูมิ ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยก็เรียบร้อยแล้ว ไม่เอาไม่มาทำเป็นตัวปฏิเสธ ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยก็เรียบร้อยเลย ไม่เอาไม่มาทำเป็นการปฏิเสธอะไร ไม่ล้างไม่เอง ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยอย่างนี้หลุดไม่เอาหลุดเอง พ้นไม่เอาพ้นเอง เรียกว่าพ้นแบบไม่ใช่อะไรพ้นหลุดแบบไม่ใช่อะไรในหลุด ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยไม่แบบไม่ใช่อะไรในไม่ ดีๆนะลูกนะไม่เกี่ยวล้างไปด้วยกัน ไม่ใช่ไปเจริญเอาไปเจริญเอาทำไมไปเจริญความเสื่อมเหรอ ไปเจริญอะไรอนิจจังทุกอย่างอนิจจังไปเจริญอะไรอนัตตามันไม่ใช่การเจริญ ต้องแบบไม่กันไปเลย ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยลูก ไม่ใช่ไปเจริญไม่ใช่ไปปฏิบัติ ไม่ใช่ไปเจริญกรรมฐานไม่ใช่ไปเจริญวิปัสสนาไปเจริญอะไรแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตา กรรมฐานก็อนิจจังทุกขังอนัตตา วิปัสสนาก็อนิจจังทุกขังอนัตตาตัวเจริญเองก็อนิจจังทุกขังอนัตตา มัวแต่เอาอนิจจังไปเจริญอนิจจัง มัวแต่เอาทุกขังไปเจริญทุกขังมัวแต่เอาอนัตตาไปเจริญอนัตตา หลงแล้วหลงอีก จบตรงๆ ทำไมไม่มันก็ไม่จบอะไม่ไม่มันก็ไม่ยุติ ทำไมไม่มันก็ไม่หยุดวัฏฏะไม่หยุดสังสารวัฏเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือ ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยนั่นแหละ มันจะไม่มีผู้ติดไม่มีผู้หลุด ไม่เหลือซากผู้ติดไม่เหลือซากผู้หลุดเอาไว้ ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรนี่ไม่เกี่ยวเองเลยลูกมันจะไม่เหลือซากของความเป็นผู้ไม่เกี่ยวหรือเป็นผู้เกี่ยวผู้ไม่เกี่ยวอะไร ไม่ใช่มัวแต่เอาอนิจจังไปปฏิบัติอนิจจังอยู่ตัวปฏิบัติเองก็อนิจจังสิ่งถูกปฏิบัติก็อนิจจัง ไม่ว่าหน้าที่ก็อนิจจังผู้ปฏิบัติหน้าที่ก็อนิจจังเอาอนิจจังไปปฏิบัติอนิจจัง เอาอนัตตาไปเจริญอนัตตา หลงแล้วหลงอีกอ้อมแล้วอ้อมอีก เป็นภพแล้วเป็นภพอีกเป็นภูมิแล้วเป็นภูมิอีกอยู่นั่นเขามันติดตัวเจริญเอานั่นแหละลูก สิ่งที่ตรัสรู้ไว้ให้แล้วก็ตัดเลย ไม่ต้องไปค่อยเริ่มค่อยจบอะไร ถ้าไปเจริญมันก็ไปเริ่มไปเรื่อยๆ ไปหลงเป็นมรรคไปหลงเป็นผลอะไร นิพพานเองยังไม่ใช่นิพพานเลยลูก จะมัวแต่ไปเป็นมรรคเป็นผลหลงปรารถนากันให้มัน เหงื่อไหลใครย้อยอะไร ว่างเองก็ไม่ใช่ว่างเหมือนกันนิพพานเองก็ไม่ใช่นิพพานเหมือนกันเอาความเห็นเอาความหมายเอาทิฏฐิเข้าไปเกี่ยวข้องมันเลยเหมือนก็จะมีจะเป็น ตามทิฏฐิ เรียกว่าวิบากทิฏฐิมันเยอะ ใช้ความเห็นกับสิ่งที่ไม่มีความเห็นไม่ใช่ความเห็น ไปหลงให้ความหมายกับสิ่งที่ไม่มีความหมาย ไปหลงใช้ทิฏฐิกับสิ่งที่ไม่ใช่ทิฏฐิ มันก็เลยอ้อมค้อมไปเรื่อยเป็นมรรคเป็นผลแบบสมุทัยไปเรื่อย สำหรับนิพพานแล้วไม่ได้ต้องการมรรคไม่ต้องการผล นิพพานเองก็ไม่ใช่นิพพานเหมือนกัน เรื่องของมรรคเรื่องของผลมันยังเป็นความหลงอยู่ ถ้ามันไม่หลงแล้วมันจะมีมรรคมีผลได้อย่างไร ดังนั้นความหลงก็เป็นสมุทัยเป็นเหตุทั้งหมดของทุกข์นั่นแหละลูกวกวนวนวกวนวนเวียน มรรคอริยะมรรคปุถุชนมันก็เป็นความหลงเท่านั้นแหละลูกถ้ามันไม่จบตรงๆ ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยลูกไม่มรรคไม่ผล ตรงต่อนิโรธตรงต่อนิพพานเลยอ่ะที่มันไม่มีความหมายอ่ะ นิโรธไม่มีความหมายว่านิโรธนิพพานไม่มีความหมายว่านิพพานนะตรงๆมันจะได้ไม่เสียเวลาไปสร้างเมืองใหม่ก็อยู่นั่นแหละ ไปหลงสร้างวิธีการปฏิบัติไปหลงสร้างวิธีสร้างวิธีอยู่นั่น มีแต่สมุทัยมีแต่ตัณหามีแต่โมหะ มีแต่ตัณหาเป็นมีแต่โมหะเป็นผู้คอยเริ่มมีแต่ตัณหามีแต่โมหะเป็นผู้คอยจบอะไรอยู่อย่างนั้น จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยลูกมันไม่ใช่ตรงที่อะไรคอยเริ่มอะไรอะไรคอยจบอะไรมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มแล้วคุณไปหลงเริ่มโดยที่ไม่รู้ว่ามันหลง มันไม่ใช่อะไรตั้งแต่ก่อนจะเริ่มแล้ว แต่คุณไปหลงเริ่มขึ้นมาโดยมันไม่รู้ว่าไปหลงเริ่มเนี่ยมันหลง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับการคอยเริ่มสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับการคอยจบลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกันคอยติดไม่เกี่ยวกันคอยหลุดคุณไปหลงใช้ความปรารถนาซะมากมายหารู้ไหมว่าความปรารถนานั้นมันคือสมุทัย มันคือตัณหาชนิดหนึ่งซึ่งมันจะลากยาวไปเรื่อยๆตัวตัณหานี่แหละเป็นตัวสร้างภพสร้างชาติแหละรู้ไหม ตัวความปรารถนาตัวความอยากนั่นแหละคือตัวที่สร้างภพสร้างชาติรู้หรือเปล่า
要怎样就是去制造的活动方式，你知道吗？
นี่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองอ่ะ มันจะได้ไล่ตัวผู้สร้างไล่ตัวผู้เสวยผลลูก ไม่ใช่มัวแต่มรรคมัวแต่ผลแบบปุถุชนหรือมรรคผลแบบอริยะอะไรอยู่แล้ว ตรงๆต่อนิพพานที่มันไม่ใช่มันก็ทั้งนิพพานเองเลยสิ ไม่ที่มันไม่เกี่ยวกับไม่เองอ่ะ ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองอ่ะลูก ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองอ่ะ อย่ามัวแต่ใช่ไม่ใช่อย่ามัวแต่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่ามัวแต่ไม่ไม่ไม่ อย่ามัวแต่ติดอย่ามัวแต่หลุดลูก สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ติดไม่เกี่ยวก็หลุดน่ะ มันจะได้จบตรงๆ มัวไปหลงพากันอ้อมค้อมสร้างภพสร้างภูมิอยู่ จากตัวเจริญทั้งนั้นเลยจากตัวหลงปฏิบัติทั้งนั้นเลย ไม่ว่าปฏิบัติทางโลกปฏิบัติทางธรรมมันคือความหลงเหมือนกันหมด หลงที่ต่างลักษณะกันไป มันไม่ใช่ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มนะลูก พอไปหลงเริ่มก็เป็นสมุทัยทันทีเป็นวัฏฏะทันทีเป็นสังสารวัฏทันที สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับกายสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิต สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่ลูก สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยว รู้แล้วแต่เลิกคอย เลิกหลงคอยเริ่มคอยจบทั้งนั้นแหละลูก ยุติไอ้ตัวหลงคอยเริ่มหลงคอยจบนั่นแหละ หลงคอยติดหลงคอยหลุดเนี่ยยุติเลย ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยลูกแล้วมันจะยุติให้เอง ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองลูก มันจะยุติไอ้ตัวหลงคอยเริ่มคอยจบให้เองหรือยุติไอ้ตัวหลงคอยติดคอยหลุดให้เอง ไปหลงเจริญกันซะวุ่นวายไปหมดทั้งกรรมฐานวิปัสสนาพากันสร้างภพสร้างภูมิตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรก ก็ไปจากตัวบำเพ็ญไปจากตัวเจริญทั้งนั้น
都是。
นิพพานไม่เป็นภพเป็นภูมิ นิพพานไม่จัดว่าเป็นพรหมโลกไม่จัดว่าเป็นเทวโลกไม่จัดว่าเป็นมนุษยโลก นิพพานไม่จัดว่าเป็นภพเป็นภูมิ อรหันต์ไม่จัดว่าเป็นภพเป็นภูมิ มัวแต่หลงไปเจริญซะมันก็เลยเกิดภพเกิดภูมิดิ ตัณหาผู้สร้างภพสร้างชาติทั้งนั้นเลยความปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นตามคตินิยมที่คนโฆษณาชวนเชื่อ ตั้งแต่สวรรค์จนถึงนิพพาน มีแต่ทิฏฐิคตินิยมโฆษณาชวนเชื่อไปเรื่อย
广告
ตรัสรู้ไหมเล่า มันไม่ใช่ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มแล้วลูก จะจบตามไหมเล่า มันไม่ใช่ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มแล้วลูก ถ้าไม่อยากจบตามก็ปฏิบัติกรรมเยอะๆหน่อยเจริญกันมากๆวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเจริญเข้าไป ถ้าไม่จบตามอ่ะ แล้วมันก็ไม่จบหรอกมันก็ไปเรื่อยเป็นภพเป็นภูมิไปเรื่อย เพราะความปรารถนาน่ะเองมันลากไปดิ ตามโฆษณาชวนเชื่อดิ นิพพานดีอย่างนั้นนิพพานดีอย่างนี้สวรรค์ดีอย่างนั้นอย่างนี้ บุญดีอย่างนั้นกุศลดีอย่างนี้ตามโฆษณาชวนเชื่อดิ เป็นภพเป็นภูมิไปเรื่อย เอาอนิจจังไปปฏิบัติอนิจจัง เอาอนัตตาไปปฏิบัติอนัตตาแล้วตรัสรู้ให้หมดแล้วทำไมไม่ตัดตามไปหลงเจริญทำไม ตัวเจริญเองก็เป็นอนิจจังตัวเจริญเองก็อนัตตาสิ่งถูกเจริญก็อนัตตาก็อนิจจัง ตัวบำเพ็ญเองก็อนิจจังการบำเพ็ญเองก็อนิจจังอนัตตาในการบำเพ็ญเอง สิ่งถูกบำเพ็ญก็อนัตตาสิ่งถูกบำเพ็ญก็อนิจจัง เอาอนิจจังไปบำเพ็ญอนิจจังอนัตตาไปปฏิบัติอนัตตาเลย มันก็ไม่จบแล้ว เกิดเป็นวัฏฏะวังวนขึ้นมาตั้งแต่32ชั้นภูมิเนี่ย เกิดความเป็นพรหมโลกขึ้นมาเกิดความเป็นเทวโลกขึ้นมาเกิดความเป็นภูมิภพต่างๆขึ้นมาน่ะจนถึงเวจีมหานรกอ่ะ ไปจากการปฏิบัติทั้งนั้นน่ะ ปฏิบัติทางโลกปฏิบัติทางธรรมสร้างภพสร้างภูมิทั้งนั้นไม่จบอ่ะ ทำไมไม่ก็ไม่จบ ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลย มันจึงจะไปยุติไอ้ตัวหลงคอยเริ่มหลงคอยจบนั่นแหละ ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยลูก ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยวเองเลย ไปหลงเจริญได้ไงสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญาไปหลงเจริญได้ยังไง มันก็เป็นเพราะเป็นภูมิสิสติไม่ตัดตัวสติเอง ไปหลงเจริญสติเอามันก็เป็นเพราะเป็นภูมิทันที เทวโลกชั้นไหนพรหมโลกชั้นไหนล่ะติดสติอ่ะ ไปเอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอา ไปเอาอนัตตาไปเอาอนิจจังเหรอ สติก็อนิจจังในสติสติก็อนัตตาในสติเอง ง่ายๆ ฟังไม่เข้าใจยากหรอก คุณไปเจริญอนิจจังเอาเจริญอนัตตาเอา ทำทั้งหลายอนัตตาหมดทำทั้งหลายก็อนิจจังทั้งนั้น ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองสิลูกมันจะได้ยุติตัวค่อยเริ่มค่อยจบไป ไม่ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เองสิลูกมันจะได้ยุติไอ้ตัวค่อยเกิดค่อยดับไป อย่าไปหลงตามโฆษณาชวนเชื่อทั้งทางโลกทางธรรมมาแหละ
不管是世间的还是出世
มีแต่หลอกเอาทั้งนั้น
都是骗人的。
เจริญกรรมฐานสิเจริญวิปัสสนาที่มันก็ไปตันอยู่ในเทวโลกพรหมโลกอย่างนี้แหละ เจริญสติสิเจริญสมาธิเจริญปัญญาสิไม่ได้เฉลียวเลยว่าไอ้ตัวเจริญนี่คือมันตัณหาชนิดหนึ่งไม่เฉลียวเลย ทุกอย่างอุตส่าห์ตรัสรู้ไว้ให้หมดแล้วกี่พุทธันดรน่ะอนิจจังทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าโลกธาตุหรือธรรมธาตุอนิจจังทั้งหมดอนัตตาทั้งหมด นี่คุณเอาอนัตตาไปเจริญอนัตตาอนิจจังไปเจริญอนิจจังมันก็เป็นโมหะหลอกกันไปเรื่อยๆทำไปทำมาก็ไปพลาดเอาสติมาเป็นเพราะเป็นภูมิทำไปทำมาก็เลยไปพลาดเอาสมาธิมาเป็นเพราะเป็นภูมิ ทำไปทำมาก็เลยไปพลาดเอาฌานมาเป็นเพราะเป็นภูมิเอาญาณเอาปัญญามาเป็นเพราะเป็นภูมิทำไปทำมาก็เลยพลาดอุปโลกธรรมมาเป็นเพราะเป็นภูมิ พลาดไปหมด จนกลายเป็นพรหมโลกพรหมโลกที่เหนียวแน่นเทวโลกที่เหนียวแน่น มนุษย์โลกที่เหนียวแน่น ภูมิภพที่เหนียวแน่นตามมาเลยเพราะมัวแต่ไปเจริญเอานั่นเอง อรหันต์ไม่ใช่ภพไม่ใช่ภูมิ นิพพานไม่ใช่ภพไม่ใช่ภูมิ นิพพานไม่ใช่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติบำเพ็ญนิพพานไม่ใช่เกิดขึ้นจากการเจริญ
没有发展。
แต่จากที่ยุติตัวปฏิบัติเองยุติตัวเจริญเองนั่นแหละลูกทั้งทางโลกทั้งธรรม ยุติความปรารถนาเองนั่นแหละลูกยุติความอยากเองนั่นแหละ ยุติไอ้ตัวค่อยเริ่มค่อยจบนั่นแหละลูกเลยนิพพานเอง
所以才触发那
ไม่ยึดไม่ติดไปเอง
发展
จะหลงเข้าใจผิดตามโฆษณาชวนเชื่อดิต้องบำเพ็ญต้องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ไปตันหมดเลย
这样发展
พรหมโลกกี่ชั้นล่ะเทวโลกกี่ชั้นไปตันหมด
边界
อรหันต์ไม่ใช่ภพไม่ใช่ภูมิไม่เป็นภพเป็นภูมิ อรหันต์ไม่จัดว่าเป็นพรหมโลกเป็นเทวโลกเป็นมนุษย์โลกหรือเป็นอะไร
是天堂，不是任何
นิพพานไม่จัดว่าเป็นอะไรลูก เพราะมันไม่ได้มาจากการบำเพ็ญปฏิบัติ หลงเข้าใจผิดตามโฆษณาชวนเชื่อกันมาตลอด ก็เลยมีแต่ตัณหามีแต่ผู้สร้างภพสร้างชาติอยู่นั่นแหละ
当你在制造
มีแต่ตัวคอยเริ่มคอยจบ
都只有一个是开始，一个是结束。
ไม่ได้เฉลียวเลยว่ามันไม่ใช่ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มแล้วเนี่ย มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วตั้งแต่คุณจะไปคอยไม่เกี่ยวซะอีกนะ มันไหม้อยู่แล้วตั้งแต่คุณจะไปคอยไหม้มันซะอีก แต่นั้นจึงล้างให้อย่างไรเล่าไหม้ก็มีเกี่ยวกับไหม้เองเลยลูก ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยวเองเลยนะ แล้วมันจะไม่มีผู้เริ่มผู้จบ ไม่มีผู้สร้างผู้เสวยผล มันจะไม่มีผู้ติดผู้หลุดไปเองเลยลูก